สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ทำเมนูปลาตะเพียนอีกแล้วนะครับผม ปลาตะเพียนเนาะครับผม ตอนนี้จายใส่ผักข้าวลงไปเนาะทุกคน แล้วก็มะเขือเทศนะครับผม ตามด้วยตะไคร้เนาะพี่น้อง ตามด้วยหอมแดงนะครับผมทุกคน อันนี้เป็นสูตรจายหนุ่มเองเนาะครับผม เมนูนี้อาจจะกินยากหน่อย แต่รสชาติดีอร่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าปลาอันเนี้ยก้างจะเยอะหน่อยเนาะ นี่ครับผม ตามด้วยถั่วเน่าบดเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ตามด้วยเกลือเนาะทุกคน ตามด้วยผงชูรสนะครับผมพี่น้อง เยอะๆ หน่อย เพราะว่าปลามันกิโลกว่าเนาะทุกคน ตามด้วยขมิ้นนะครับผม นี่สีสันนะครับ ตามด้วยน้ำมันเนาะพี่น้อง นะครับผม ตอนนี้ก็คลุกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ใช้สวยๆ เลยนะครับ พี่น้อง หลังจากที่คลุกเข้ากันเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ปิดฝาเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับผม ดับไฟเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม สุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องนะครับผม เมนูปลาตะเพียนของจายหนุ่มนะครับผม อันนี้แบบสูตรไทใหญ่เลยเนาะพี่น้อง สูตรจายหนุ่มเองนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมารอดูด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาแล้วนะครับผมพี่น้อง หลังจากที่จายปิดฝามาได้ประมาณ 10 นาทีเนาะทุกคน เพราะว่าต้องปล่อยให้มันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้างล่างว่าจะยกได้ไหม <laughs> มันจะเละง่ายนะทุกคน นี่ครับผม เดี๋ยวจายจะเอาข้างบนอยู่ข้างล่าง ให้มันสุกกว่านี้สักหน่อยนะครับผม โอ้โห น่าทานนะพี่น้อง ดูดิ สีสันสวยงามมากนะครับผม น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ ครับผม โอ้ย หิวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน สุกแล้วนะครับผมทุกคนนี่ อันนี้จายก็ปิดฝามาสองรอบแล้วเนาะ สองรอบสามรอบแล้วนะครับผม นี่ครับ มะเขือเทศเละแล้วนะครับผม ครับผม โอ้ยเนาะ พี่น้อง กลิ่นหอมมากครับผม ตอนนี้ก็ได้เมนูปลาตะเพียนแล้วนะครับผม ดูดิ สวยงามมากทุกคน หอมมาก ทำก็ถือว่าง่ายอยู่นะครับผม ถ้าสูตรจายหนุ่มเนาะทุกคน วันนี้จายก็ใส่ผักข้าวนะครับผม มาเด้อครับผม พี่น้องแซ่บๆ นำกัน ตอนนี้จายก็ได้เมนูมื้อเย็นแล้วเนาะทุกคน นี่หน้าตานะครับผม พี่น้องหอมมากครับผม มันอาจจะกินยากหน่อยนะครับ แต่ว่ารสชาติดีมากครับผม ท่านใดที่ยังไม่เคยลองทำทานก็ปรุงตามจายหนุ่มได้เลยนะครับผม เมนูนี้นะครับ นี่ครับผม สีสันสวยงามมากๆ นะครับผม นี่ อุ้ยเนาะ สุกแล้วนะครับผม มาเด้อครับพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม สำหรับเมนูนี้จายหนุ่มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จายหนุ่มนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สำหรับเมนูนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม มาเด้อครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับผม ลาไปก่อนเนาะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม